โอเคครับวันนี้มี PSP มาแล้วครับหลังจากที่หลายๆคนรอคอยนะครับก็เป็นรุ่น 2000 นะครับ Memory 8 GB ตัวนี้เนี่ยจะขายอยู่ที่พันกลางๆเท่านั้นนะครับแล้วก็ราคาไม่แพงนะครับสภาพสวยนะครับสีขาว เล่นได้ปกติแล้วที่ชาร์จเป็น ของแท้นะครับเดี๋ยวรายละเอียดเป็นยังไงเราไปดูกันใน คลิปนี้เลยครับผม โอเคนะครับก็ มาดูที่รายละเอียดกันแล้วกันนะครับตัวเครื่องนะเป็นสีขาวแล้วก็ อยู่ในสภาพที่ค่อนข้าง สวยนะครับเรียกว่าสวยเลยก็ได้นะครับเป็นรุ่น 2000 นะครับเกริ่นไว้ก่อนตัว 2000 จะเป็น สัญลักษณ์ PlayStation ตรงนี้นะครับ Sony อยู่ตรงนี้นี่คือการสังเกตรุ่น 2000 นะครับ อนาล็อกใช้งานปกตินะครับสี ขาวไม่ออกเหลืองนะครับนี่สังเกต มี serial ครบนะครับช่อง DC in ช่องหูฟังปกตินะครับนี่ด้านบนก็เป็นพวกพอร์ตการเชื่อมต่อต่างๆนะครับก็ใช้งานได้ปกติ อันนี้ส่วนด้านหลังนะครับก็จะสังเกตดูนะครับว่าสภาพค่อนข้างใหม่เลยนะครับ สีขาวแบบนี้ไม่มี รอยกระแทกเสียหาย ที่หนักๆแต่อย่างใดนะครับนี่ฝั่งขวามือนะครับเป็นช่องแบตแล้วก็ ฝาแบตนี้ยังอยู่แน่นนะครับไม่ได้ หลวมแต่อย่างใดนะช่องเมมนะครับตัวนี้เป็นเมม8 จิกนะครับซึ่งก็อยู่ในระดับกลางๆนะครับไม่ได้มากไม่ได้น้อย นะครับแล้วก็เป็นเมมแบบสล็อตนะครับคือแปลงเล่นก๊อปเรียบร้อยนะครับปุ่ม UMD ให้ปุ่ม Wireless นะครับ ช่อง UMD ก็คือแกะออกมาใช้งานได้ปกตินะครับก็คือ ฝามันแกะได้นะครับคือไม่ได้เทสตัวอ่านแผ่นนะครับว่ามันใช้ได้ไหม นะครับหน้าจอนะครับติดฟิล์มมาเรียบร้อยนะฟิล์มก็จะมี สภาพตามที่เห็นนะครับคือมันเป็น รอยลอกออกมาบ้างนิดนึงนะครับแต่ว่าก็มีฟิล์มมาให้นะจอด้านในนี่จะสวยนะครับผมก็ไม่ได้แกะฟิล์มดูนะครับสภาพประมาณนี้เลยนะครับ เกือบจะ 80% นะความ สวยนะครับที่สำคัญนะครับตัวนี้มาพร้อมกับอะแดปเตอร์นะครับเป็นของแท้นะครับรุ่น 2000 เป็น 2,000 มิลลิแอมป์นะครับ AC adapter นะครับนี่เป็นของ Sony นะครับสภาพดีเลยนะครับสายชาร์จก็คือสภาพสมบูรณ์เดี๋ยวผมจะลองชาร์จให้ดูนะครับ ชาร์จ ให้ดูว่าไฟเข้าไหมนะครับโอเค เสียบปลั๊กแล้วก็เสียบที่ตัวนี้ครับสถานะการชาร์จก็ปกตินะครับไฟสีส้มขึ้น เดี๋ยวเปิดเครื่องให้ดูด้วยนะครับ นี่ครับแบตกระพริบนะครับแสดงว่าการชาร์จ ใช้งานได้ปกตินะครับอะแดปเตอร์ ตัวเครื่องนี้สวยมากนะครับตัวนี้ ประมาณนี้แล้วกัน โอเค เดี๋ยวเราจะมาดูที่ ตัวเครื่องกันต่อนะครับว่า ซอฟต์แวร์เป็นยังไงนะครับ โอเคมาที่ System Setting นะครับแล้วก็ดูที่ Battery Information แล้วกันนะครับตัวนี้ ชาร์จไว้ที่ 56% นะครับแบตเตอรี่อยู่ได้ประมาณ การคาดการณ์มัน 3 ชั่วโมงนะครับแต่ว่าจริงๆแล้วเนี่ยตัวนี้ชาร์จเต็มมันเล่นได้ประมาณ ชั่วโมงกว่าๆเกือบ2ชั่วโมงนะครับ ก็ขึ้นอยู่กับว่าเราเปิด แสงหน้าจอเต็มที่ไหมเสียงเปิดเสียงดังหรือเปล่านะครับ ก็ขึ้นอยู่กับตรงนั้นด้วยนะครับ แล้วก็มาดูที่System Information นะครับ ตัวนี้เป็น 6.60 Pro B10 นะครับ แปลงเล่นผ่านเมมเรียบร้อยนะครับ คือ ซื้อไปเสียบสายชาร์จแล้วก็นั่งเล่นได้เลยนะครับ ไม่ต้องทำอะไรเพิ่มเติม ทีนี้มาดูที่Analog นะครับ เดี๋ยวผมจะ test ผ่าน Internet Browser นะครับ ก็จะดูว่าตัว cursor เนี่ยมัน ขยับเองไหมนะครับ ที่สำคัญก็จะดูว่าหน้าจอมันเหลืองด้วยหรือเปล่านะครับ เพื่อนสังเกตดูนะครับว่าหน้าจอมันตรงบริเวณขอบเนี่ยจะไม่มีเหลืองแบบชัดเจนนะครับ แต่ว่าก็มี เหลืองๆนิดหน่อยนะครับ ไม่ได้เหลืองชัดแบบจอใช้งานหนักอะไรไม่ใช่อย่างนั้นนะครับ แล้วสังเกตดูว่า Analog ก็คือซ้ายขวาขึ้นลงเนี่ยปกติทุกอย่าง นะครับ นี่คือ Analog ไม่เดินเองนะ สรุปง่ายๆโอเคประมาณนี้นะครับ อันนี้คือการ test Analog นะครับ ต่อมาเรามาดูที่ Memory Stick นะครับ ตัวนี้แจ้งไว้แล้วว่าเป็น8 GB นะครับ ก็มีเกม ที่ดังๆพอสมควรนะครับ ก็เป็นนี่ตามนี้เลยครับ เป็น Virtual Tennis นะครับ 3 แล้วก็มีเป็น Bomberman นะครับ นี้เป็นMega Man นะครับFat Princess นะครับ น่าจะเป็นเกี่ยวกับเกมทำขนมนะ Sim 2 Cataway นะครับ แล้วก็เป็น Harvest Moon นะครับ ตัวนี้เป็นภาค Hero Leaf Valley นะครับ แล้วก็มีเป็น The Third Birthday นะครับ Harvest Moon Boy and Girl นะครับ จะมี 2 ภาค GTA Vice City นะครับ มีเกมฟุตบอลด้วยนะ มี PES นะครับ แล้วก็มี Burnout นะครับ เกมกอล์ฟมินินะครับ Let's Golf นะครับ อันนี้เป็นอะไร Monster Hunter นะครับ บวก English Pad นะครับMario 3 นะครับ นี่ก็เป็น Hero of Sparta นะครับ เป็นมินิเกมนะ PSP Pokemon นะครับ Bomberman Land แล้วก็มีเป็น Metal Slug นะครับ เกมก็จะมีอยู่ประมาณนี้นะครับ ก็เป็น Memory 8 GB นะครับ ก็มีค่อนข้างครบถ้วนนะ มี GTA มีเกมฟุตบอล มี Metal Slug มีเกมแข่งรถนะครับ ก็ถือว่าอยู่ในเกณฑ์ที่ เกมค่อนข้างครบทุกแนวนะครับ เดี๋ยวผมจะลอง test ที่Metal Slug นะครับ ให้ดูแล้วกัน โอเค นะครับ เดี๋ยวเข้าเกมมา test พวกปุ่มด้านล่างให้ดูด้วยนะครับ ว่าใช้งานได้ปกติไหม การเพิ่มเสียงเพิ่มแสงอะไรอย่างนี้นะครับ ปุ่มใช้ได้ปกติหรือเปล่านะครับ โอเคนะครับ โอเค ปุ่ม Home นะครับ กดได้แบบ ไม่ต้องกดแรงนะครับก็คือกด ตามแรงปกติเลยนะครับ ลดดูปุ่มลดเสียงเพิ่มเสียงนะครับ ก็คือใช้งานได้ ปกตินะครับ ไม่ต้องกดย้ำกดแรงแต่อย่างใดนะครับ แล้วก็ ดูปุ่มเพิ่มแสงหน้าจอนะครับ นี่ ปรับได้4ระดับนะครับ ปุ่มมิวเสียงนะครับ กดแช่ มันก็จะขึ้นมิวเสียงตรงนี้ แล้วเราก็กด 1 ครั้งเพื่อให้เสียงกลับมานะครับโอเคประมาณนี้ ปุ่ม Start ก็ทำงานปกตินะครับ พวกปุ่ม D-pad อะไรขึ้นลงซ้ายขวานี่ก็ปกตินะครับ เดี๋ยวเราลองจะ test ในเกมให้ดูด้วยนะครับ ว่าใช้งานได้ปกติไหมนะครับ กับเกม Metal Slug นะครับ นี่ครับ สังเกตดู D-pad มัน ใช้งานได้ปกตินะ ไม่ต้องกดแรงแต่อย่างใดนะ โอเค เดี๋ยวลองเล่นในเกมแล้วกัน ครับ ลำโพงออก2ฝั่งปกตินะครับ ไม่ขาดไม่เสียหายนะ ใครได้ไปตัวนี้ถือว่าคุ้มมากนะครับ ก็คือสภาพมันสวยนะครับ แล้วก็ เนี่ยค่อนข้างสมบูรณ์มีฟิล์มให้ด้วยนะครับ ฟิล์มหน้าจอที่สำคัญเป็นที่ชาร์จของแท้นะครับ ถึงเมมจะน้อยแต่ว่า ก็ เอาไปลงเกมเพิ่มก็ได้นะครับ มีคลิปสอนใน YouTube เยอะแยะเลยนะครับ นี่ครับปุ่มใช้งานได้ปกติ ปุ่มมาก็ปกตินะครับ นี่ครับ ประมาณนี้นะครับ การใช้งาน สังเกตดูหน้าจอนะครับ จะไม่มีพวกเส้นหรือว่าพวก จุดเดดไบอะไรนะครับ ก็คือ การใช้งานเต็มที่นะครับ นี่ให้ดูปุ่มอีกรอบหนึ่งครับ ปุ่ม สังเกตดูนะครับ ขาวแบบจั่วๆนะ อันนี้ผมเปิดแสงให้ดูนะ ไม่มีการ หมกเม็ดแต่อย่างใดนะครับ ในการให้ดูสภาพเครื่องนะครับ จะได้ตัดสินใจกันว่า มันควรที่จะซื้อไหมนะครับ ประมาณนี้ โอเค ก็เทสให้ดูประมาณนี้แล้วกันนะครับ จะได้ไม่เสียเวลามาก โอเคนะครับ ก็เครื่องนี้นะครับ เป็นรุ่น 2000 นะครับ สังเกตจากด้านหลังนะครับ สภาพสวยมากนะครับ นี่ใครซื้อไปก็คุ้มๆนะครับ เครื่องนี้พอใช้งานอะไรต่างๆใช้ได้ครบถ้วนนะครับ ใครที่สนใจนะครับ ก็ทักเข้ามาที่เพจ Facebook ได้นะครับ หรือว่าใครที่สงสัยในข้อคำถามใดอยากให้ผมเทสในเรื่องอะไรนะครับ ก็ ถามได้นะครับ ยินดีตอบทุกคำถาม แล้วก็ยินดีเทสให้ทุกอย่างนะครับ ที่ ต้องการทราบนะครับ แต่ว่าผมอาจจะตอบช้านิดนึงเพราะว่าทำอยู่คนเดียวนะครับ ไม่ได้มีทีมงานหรือว่าไม่อะไรนะครับ ก็นั่นแหละประมาณนี้สรุปนะครับ ก็ได้เป็นเครื่อง PSP 2000 นะครับ ได้ที่ชาร์จเป็นอะแดปเตอร์เนี่ยครับอะแดปเตอร์ของแท้นะครับ คุ้มๆเลยนะครับ ก็ คลิปนี้ก็มีเพียงเท่านี้ครับผมก็ฝากกดไลค์กดแชร์แล้วก็กดติดตามกดกระดิ่งด้วยนะถ้าใครอยากรู้ว่าผมจะอัพคลิปตอนไหนนะก็พอกดกระดิ่งใช่ไหมมันจะแจ้งเตือนทันทีหลังจากที่ผมอัพคลิปนะครับ ก็ วันนี้ก็ไว้แค่นี้ครับขอบคุณครับ